สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ฮะกลับมากันอีกครั้งหนึ่งใน map เบาสมองหรือเปล่า <laughs> ก็น่าจะเห็นกันที่ปกคลิปแล้วแหละหรือชื่อคลิปอะไรก็ว่ากันไปซึ่งผมเจอโดยความบังเอิญนะครับจริงๆผมจะเล่นอีก map หนึ่งแต่ว่า map นี้มาสะดุดตาซะก่อนก็เลยขอลองเล่นดูหน่อยแล้วกันมันจะเป็นอย่างไรเป็น map เกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับก็จะมาทดสอบดูกันหน่อยว่าคณิตศาสตร์ของผมเนี่ยยังไหวอยู่หรือเปล่า <laughs> ยังไหวอยู่หรือเปล่าอ่ะก่อนอื่นเนี่ยมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเกมสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆมันมีให้เลือกโหมดด้วยนะนี่ครับโหมดเกมตรงนี้นะแล้วก็กดเข้าไปนี่จะมีง่ายปกติยากแล้วก็สุดขีดสุดขีดนี่มันยังไงกันเนี่ยเอาเป็นว่าเริ่มแรกเนี่ยผมขอเลือกง่ายก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปทีละ step นะฮะง่ายๆนี้ก็น่าจะเป็นบวกลบแหละมั้งก็น่าจะมีแค่บวกลบแหละคิดว่าอ่ะแต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดเนี่ยทำไมมันมีสัตว์เลี้ยงมีทำไมเอามาทำไมสัตว์เลี้ยงบาร์บี้ฟรีเฮ้ยลองดูสิสัตว์เลี้ยงบาร์บี้ฟรีอันนี้ไงได้ฟรีจริงด้วยคือเราได้ฟรีนะครับแต่ว่าต้องเล่นให้ถึง20นาทีก่อนเนาะอ่ะค่อยว่ากันแต่ผมได้หมุนตรงนี้ซิดูซิหมุนมีดาวมีเส้นทางมีนู่นมีนี่สัตว์เลี้ยง OP ว้าวน่าสนใจกดหมุนมาจืบได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ยน้ำยาดาวคูณ2โอเค อ่ะเรื่องพวกนั้นค่อยว่ากันเพราะว่าสิ่งจำเป็นใน map นี้เนี่ยก็คือเครื่องคิดเลขมันมีในเกมให้เลยฮะเนี่ยนี่มี skin ด้วยเดี๋ยวนะทำไมมีลบ 3.5 วินาทีความเร็ว มันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่ายังไงอ่ะค่อยว่ากันดูซิเป็นห้องห้องครับแสดงว่าแต่ละห้องก็จะมีความยากที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นด้านซ้ายตรงนี้เราก็ต้องทำให้สำเร็จก่อนนะครับถ้าเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะได้1ดาว โอ้แต่ได้น้อยนะเนี่ยในนี้ต้องการ15ดาวเลยให้ตายสิ <laughs> เล่นกันบ้าครึ่งไหนลองเล่นดูซิโอเคเราสามารถข้ามกำแพงได้นะครับแล้วก็ข้ามแถวได้คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวเราเล่นแบบปกติก่อน5 ลบ 1 5 ลบ 1 4ป่ะง่ายๆฮะอ๋อผมเข้าใจแล้วไอ้เครื่องคิดเลขมีไว้ทำไมก็เมื่อกี้นี้แหละผมก็นึกว่าข้ามกำแพงตอบข้ามกำแพงตอบนะครับไม่ใช่นะก็คือไอ้บวกลบเนี่ยเราก็ต้องหาคำตอบที่ถูกต้องนั่นแหละแต่ถ้าเรากดผิดล่ะถ้าเรากดผิดลองกดเลข0ดิจึ๊บ ได้ไหม ไม่ได้ฮะเสียเวลาฟรีด้วย <laughs> โอเค4 ลบ 2 2ไปนี่คือมันต้องรอคำนวณฮะแสดงว่าถ้ามีเครื่องคิดเลขที่ดีก็น่าจะเร็วขึ้น2ลบเอ้ย2บวก5 7 7จัดไป let's go ง่ายๆฮะพวกนี้4ลบ3 1ไป3ลบ1 2ไป easy ตรงนี้ก็น่าจะไม่ยากเรียบร้อยมีเก็บดาวคูณ2กับดาวคูณ1คูณ2น่าจะ Robux ชัดเจนไปคูณ1ไป <laughs> โอเคก็อย่างที่เห็นนะครับเหมือนผมจะได้ก่อนหน้านี้ผมได้อะไรนะเหมือนจะได้บูทดาวมานะดูตรงไหนเนี่ยอันนี้เล่นเป็นเวลา5นาทีเรียกร้องมาผมได้อะไรเนี่ยอ๋อได้ดาวได้ดาวแต่เหมือนผมได้น้ำยาด้วยนะไอ้น้ำยาจากวงล้ออยู่ใสนี่โอ้แล้วนี่ด่านฮะด่านก็นับเป็นชั้นนะครับมีกี่ชั้นเนี่ย20โอเค นี่ไงเจอและหาตั้งนานนึกว่าจะมีที่เฉพาะของมันนะไม่ใช่นะครับต้องเข้ามาที่ร้านค้าก่อนแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับใช้ได้5นาทีคูณ2จัดไปใช้ไปเลยคือตอนนี้มันง่ายนะฮะไอ้เจ้าบวกเลขเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูระดับกลางหน่อยนะผมจะลองเล่นทุกโหมดเลยง่ายไปแล้วต่อไปก็ปกติจัดไปดูซินี่ไงตัวเลขเปลี่ยน8บวก5 8บวก5 13 13จัดไป let's go 4บวก5 9ไปง่ายๆฮะพวกนี้ปกติก็ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากง่ายๆเลยเดี๋ยวเล่นจบอันนี้เดี๋ยวไปลองยากดูเอายากมากดดูซิจึ๊บ ยังเป็นบวกลบอยู่นะแสดงว่าไอ้คูณหารอะไรพวกนี้เนี่ยน่าจะไปที่ห้องถัดไปมากกว่าอันนี้14ลบ12เท่ากับ2นะครับไม่ยากไม่ยากผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะไปกันได้12บวก14 26ฮะ14ลบ7 7ฮะยังได้อยู่ยังได้อยู่17ลบ11 6ฮะโอ้ไม่ยากนี่12บวก15 7 7 27จัดไป เมื่อกี้มีคำนวณตีสหนึ่งนะฮะ <laughs> เก็บมาได้8และอีกนิดนึงอีกนิดนึงคือมันก็ไม่ได้เพิ่มดาวให้นะครับพอเราเปลี่ยนโหมดเนี่ยก็แค่เป็นการเพิ่มความท้าทายเนาะเดี๋ยวลองสุดขีดกันบ้างครับจัดไป ก็ดูจากตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ยากนะดูสิ20ลบ8เท่ากับ12ฮะง่ายๆ8บวก19บวก19 27 let's go นี่คือเหรียญที่ได้ระหว่างทางเนี่ยก็ไม่ได้สูงด้วยนะเท่าเดิมเลย9บวก29เอ้ยบวก20เท่ากับ29 let's go 16ลบ10เท่ากับ6ฮะ easy ผมว่าไปรอที่ห้องถัดไปเลยดีกว่า <laughs> ห้องนี้มันง่ายๆอ่ะไม่ได้ยากเนาะจริงๆมีคำนวณอัตโนมัติด้วยนะเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าผมยังไม่ได้เข้ากลุ่มเนาะก็ไม่คิดว่ามันจะมีแหละ <laughs> ก็เลยไม่ได้เข้าอ่ะไม่เป็นไรเล่นไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องถัดไปโอ้ผมได้ตอนไหนเนี่ย <laughs> ลืมสังเกตของขวัญเก็บมาทั้งหมดสิผมไม่ใช่นี้ดีกว่าเก็บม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 าผมได้ดาวครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่จะไปห้องถัดไปงั้นก็ไปเลยอย่าให้รอช้าแล้วบาร์บี้ผมได้ยังเนี่ยนิดนึงอีกนิดนึงห้องถัดไปนี่ต่อไปห้องถัดไปก็จะอยู่ที่30ดาวนะครับไม่ยากไม่ยากแต่ใช้เวลานิดหนึ่งอ่ะไปเล่นกันดีกว่าดูจากตรงนี้แล้วใช้2ดาวนะครับไม่ใช่ได้2ดาวแล้วดูเหมือนว่าก็ไม่ได้ยากนะเอ๊ะมีไข่แล้วมีไข่แล้วผมจะสุ่มเลยดีไหมถ้าผมสุ่มแล้วดาวในการปลดล็อกห้องมันจะหายไปปะไม่แน่ใจแต่ลองก่อน <laughs> ลองก่อนสุ่มมาทีเดียวพอทีเดียวพอได้อะไรมาดูกันไก่สามัญกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย50ไก่เพิ่มอะไรเอ่ยเพิ่มเหรียญโอ้นึกว่าจะเพิ่มดาวใส่เข้ามาใส่เข้ามาหายไหมหาย <laughs> โอเคไปเล่นต่อ20ลบ19 1ง่ายๆอยู่ง่ายๆอยู่อันนี้ก็1จัดไปผมว่าต้องซื้อเครื่องคิดเลขและเครื่องคิดเลขนี้ใช้ดาวนะอันนี้25 21ลบไปเหลือ4ไม่ยากนะไม่ยาก24 22เหลือ2อันนี้เหมือนจะบวกให้ได้เลขแบบหลักหน่วยเลยนะใช่ใช่ผมว่าด่านแรกมันดูยากกว่านะอันนี้มันดูง่ายกว่าแล้วก็เรียบร้อยครับได้เป็น2เอ้าตัว boost ผมหมดแล้วเหรอจริงไหมเนี่ยเก็บมา spin ได้ spin ฟรีอีก1อันขอ boost ก็ได้ดาวก็ได้อะไรก็ได้ดีหมดเส้นทางฮะเส้นทางก็คือเส้นที่วิ่งตามหลังเรามาเนาะไหนเอ่ยไหน เส้นทางดูตรงไหนเนี่ยเส้นทางตัวนี้ก็ไม่มีดิเอาอ๋อ potion ผมมีอีกหนึ่งอันอ่ะใช้มาแต่ว่าเส้นทางผมอยู่ไหนหรือว่าใส่แล้วนี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้ไว้แต่ละที่เนาะหายากยากมันผมได้เส้นทางมาแต่ว่าอันไหนเนี่ยอันนี้เหรอบวก speed เพิ่ม 5% นะครับลองดูสินี่ไงผมได้เส้นทางแล้วแจ๋วอ่ะไปคำนวณกันต่อปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ๋อนี่บวกอันนี้บวก1 1 41จัดไปได้อยู่ได้อยู่อันนี้บวกปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ6 6 36ใช้ได้ใช้ได้17ปึ๊บปั๊บปั๊บ1 1 41จัดไป easy อันนี้ปึ๊บปั๊บ9 9มี9ไหมมีคือผมจะคำนวณแบบดูที่เลขตัวข้างหลังเลยมันจะง่ายกว่าเนาะพอเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยอันนี้ลบลบลบจึ๊บจับจึ๊บจับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ6 6 6จัดไปผมอาจจะไม่ได้คำนวณเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับเน้นชัวร์ไว้ด้วย <laughs> เน้นชัวร์ไว้ด้วยแค่บวกลบถ้าผิดขึ้นมานี้ไม่ได้นะบาร์บี้ผมได้ยังเนี่ยอีก2อ่ะเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันอ๋อเรียบร้อยปลดล็อกห้องใหม่ได้แล้วห้องถัดไปก็คือ50ดาวเหมือนเดิมฮะไม่ยากแต่ใช้เวลา <laughs> ยังเป็นลบเหมือนเดิมฮะแต่ว่าห้องนี้ได้3ดาวแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะได้ยังเอ่ยได้ยังเอ่ยได้แล้วฟักมาได้เลยใช่ไหมได้เลยใช่ไหมจริงด้วยนี่ฮะบูท10เป็นระดับความลับนะครับไม่มีดาววันนี้อยากได้ดาวห้องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวเปิดไข่กันบ้างเปิดไข่ดูกันหน่อยฮะกดไป1รอบพอไม่ต้องเยอะแยะมากมาย จิ้งจอกไม่ธรรมดาเดี๋ยวนะจิ้งจอกเหรอเอ็งคือจิ้งจอกใช่ไหม <laughs> เหมือนจะเป็นแรคคูนมากกว่านะอ่ะไม่เป็นไรได้มาอีกหนึ่งตัวดูสิ 1.7 มันหมายความว่าอย่างไรโอ้น้อยกว่าไก่อีกอะเนี่ย <laughs> เอาใส่เข้ามาได้มาแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยเครื่องคิดเลขมันใช้ดาวนะครับมันไม่ได้ใช้เหรียญเนาะถ้าใช้เหรียญก็ว่าไปอย่างแต่ว่าเอฟเฟกต์พวกนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์แล้วก็เส้นทางใช้เหรียญนะครับแล้วมันช่วยอะไรอย่างดาวเนี่ยผมลองซื้อมาดิจึ๊บผมได้ดาวมาแล้วก็ใส่ไหนดูสิ อ๋อเป็นเอฟเฟกต์ที่มันจะสุ่มขึ้นมาเห็นไหมไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะไม่ได้ช่วยอะไรผมได้ของขวัญฟรีเป็นเพชรแล้วฮะอยู่นานจัดกดรับดิเหมือนเอ๊ะ speed เลยนะแป๊บหนึ่งนะมันคือไหนเอ่ยคือไหนในนี้ไม่มีแสดงว่าต้องอยู่สักที่หนึ่ง ใช่ฮะมันต้องอยู่สักที่หนึ่งแต่ว่าอยู่ตรงไหนอะเนี่ย <laughs> มันไว้แบบมันแยกกันเยอะมากอะหาไม่เจออ่ะช่างมันผมมาซื้อเส้นทางก่อนเส้นทางนะแล้วก็ซื้ออันนี้มาเลยโกลบวก 75% นะครับ speed จัดปลายโอ้อีกแค่นิดเดียวผมก็จะได้นี่แล้วนี่ rainbow นะฮะบวกเยอะที่สุดแล้วแต่ไม่เป็นไรซื้อมาแล้วดูซิวิ่งเร็วขึ้นไหมก็ประมาณนึงไม่ได้เร็วมากมาดูห้องนี้กันดีกว่านะครับผมยังอยู่ในโหมดสุดขีดอยู่เลยนะแต่ว่าก็ไม่ได้ยากเลยขนาดนั้นเนาะอันนี้ปึ๊บปราบปึ๊บปราบ999จัดไปมันจะมีไหมคูณหารอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าอันนี้มันดูๆแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างจาก2ห้องแรกเลยนะใช่อันนี้24กับ14เหลือ10จัดไป easy 16 14 2ชิวๆฮะ12บวก14 14 26 26โอเค ลิ้นพันไปติสหนึ่งมันจะมีแม่แบบยังไงอะ327,900 หาร 7แบบเนี้ยมีไหม มีไหมไอเราก็ไปพูดเล่นซะด้วยเดี๋ยวมันมาจริงขึ้นมาทำไงเนี่ย <laughs> ต้องใช้เครื่องคิดเลขอย่างเดียวเลยนะเรียบร้อยฮะก็ไม่ได้ยากนะอันนี้ห้องที่3แต่มันมีตั้ง20ห้องอ่ะน่าจะยากนะห้องที่20อ่ะยังไงคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับก็เป็นแมปที่เบาสมองฮะไม่ได้ตึงเครียดอะไรขนาดนั้นก็มาลองเล่นกันได้แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจนมาถึงตรงจุดๆนี้แล้วเนี่ยก็คงจะชอบคลิปของผมไม่มากก็น้อยแล้วล่ะยังไงผมก็ขอแนะนำคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้ท่านผู้ชมลองไปกดดูกันได้นะครับคลิปสนุกสนุกเหมือนกันเลยแต่ยังไงซะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม